แล้วรายละเอียด
นะเอาโอเคนะ
บ้าน
ผู้ใหญ่ก็เป็นแต่ของผู้ใหญ่นี่
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลท่าแซะเขาวิเคราะห์เป็นสอง
แบบเนี้ยมันจะมีได้หลายกรณีก็คืออย่างเช่นพวกไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
ไข้เลือดออกแล้วก็ชิคุนกุนยาเพราะฉะนั้นหมอเขาเลยก็ต้องตรวจตามอาการก่อนก็คือตรวจไข้หวัดใหญ่ก่อน
เช็คเลือดตรวจเลือด
เช็คเลือดจิ้มน้ำมูกอะค่ะไปตรวจ
ค่ะ ค่ะ
ก็แลบแรกก็คือไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกไม่เป็นก็ต้องรอแลบที่2เพราะว่าชิคุนกุนยาเนี่ยต้องใช้เวลาเพาะเชื้อ 1-2 วัน
ค่ะ
ก็พอประมาณวันหนึ่งวันวันครึ่งก็ทราบผลว่าเป็นชิคุนกุนยา
อืม
ประมาณวันครึ่ง
ค่ะ
คืออาการโรคพวกไวรัสเนี่ยมันจะไม่เหมือนโรค อื่นคือไข้มันจะขึ้น สูงเฉียบพลันเลยค่ะ
อืม
เช็คเลือด
บอกว่าคำว่าคิดแบบรักษาตามอาการนี่คือนอนไม่หลับเลยนะ เพราะว่าคือแล้วอาการคืออะไรล่ะเพราะแต่ละวันไม่เหมือนกันเลย
เราก็ไม่รู้ว่าอาการข้างหน้าจะเป็นยังไง
ไม่รู้รู้แต่ว่าหมอแม่พูดว่าให้กินน้ำ คือมีตัวเดียวที่หมอบอกคือให้กินน้ำเยอะๆ
เช็ดตัว
เช็ดตัวถ้ามีไข้ขึ้นให้เช็ดตัวให้กินน้ำเยอะๆอย่ากินยาเองสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะว่าพวกนี้มัน พอ เกล็ดเลือดเราต่ำตับเราก็จะทำงานสูงขึ้น
เป็นเลือดต่ำ
ที่มันจะเป็นเรื่องตับอีก <laughs> คือนี้พอหมอพูดคำว่ารักษาตามอาการเนี่ยเราเป็นคนไข้อะถ้าจิตใจดีอะอย่างหนูอาจจะแบบเด็กหน่อยก็คือ เอาวะ ต้องกินข้าวให้เยอะขึ้นกินน้ำให้เยอะขึ้นพรุ่งนี้จะตื่นมาออกกำลังกายคือก็ต้องคิดในเวอร์ชันคือต้องคิดเอง คือต้องคิดเอง แต่หมอหนูเชื่อว่ายังไม่มีหมอคนยังไม่เจอหมอที่
ตอนนี้ยังไม่มีหมอคนไหน
ยังไม่เจอหมอคนไหนที่ตอบได้ว่า คนไข้ควรทำแบบไหน
หรือว่า
มัน หมอบอกว่าจะไม่ร้ายแรงเท่ากับไข้เลือดออก แต่ว่าถ้าเป็นกับเด็กเนี่ยจะอันตราย ถ้าเป็นกับผู้ใหญ่นี่คือจะไม่ร้ายแรงเหมือนไข้เลือดออก คือตอนนี้มันระบาดในชุมชนของเราไง
ครับ
หาวิธีป้องกัน แล้วก็ พยายามประกาศให้ชาวบ้านเขาตื่นตัวให้ชาวบ้านเขารับรู้ คือส่วนมากชาวบ้านเนี่ยถ้าคนบ้านไหนไม่เป็นบางทีเขาก็ไม่กลัวใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่รู้ว่าโรคนี้มันร้ายแรงขนาดไหนเป็นโรคติดต่อใช่ไหม
อืม
ทีนี้ถ้าว่าหน่วยงานของรัฐได้ประกาศได้อะไร มันจะได้ช่วยกันไงช่วยกัน
อืมน้องๆยังไม่ติดยังงานทำงาน
ดูผู้ป่วยด้วยไหม
อันนี้เป็นผู้ป่วย
ใช่
นี่พม่า
นี่ไม่
พอพรุ่งนี้มัน
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ถึงทีนี้คือเรากลัวดิ
รูปที่นอนทีมแพทย์อยู่ไหนอะ
ไม่มี
แม่ถ่ายอยู่ไหน
ภูมิมันเริ่มสร้างแล้วแหละแต่คนอื่นเนี่ยเขายังไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นยุงเนี่ยก็สำเราพอกลับมาถึงเนี่ยก็เลยพวกถังน้ำก็ให้ล้างแล้วก็ปิดฝาน้ำให้หมดแล้วก็ คือสำคัญเลยเรื่องยุง เราไม่เป็นไรแต่คนรอบข้างเนี่ยมันน่าเป็นห่วงกว่าเรา